สวัสดีครับผมบริษัท CNPTractor จำกัดครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผมครับผมสำหรับบริษัททางร้านเราก็มีรถหลากหลายเช่นเดียวกันนะเครื่องจักรกลหนักแทบทุกชนิดเลยนะครับผมครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวตัว รถบดบังคับนะครับผมนี่บังคับจากรีโมทเลยนะครับ จะบังคับด้วยรีโมทหรือจะบังคับเดินขับก็ได้นะครับผมได้สองแบบเลยนะครับผม ไม่เหนื่อยเลยนะครับผมนี่ ครับผมนี่ก็คือรีโมทของรถบดคันนี้นะครับผมมีระบบ safety ทุกอย่างนะครับมี สตาร์ทนะครับผมแล้วก็สั่นสะเทือนกระต่ายเต่าเร่งเครื่อง high low มีครบทุกอย่างนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นรถบดขนาดหนึ่งตันนะตันกว่าๆนะครับผมได้ประมาณตันกว่านะครับเครื่องจะเป็นเครื่องดีเซลหนึ่งสูบนะครับผม ใช้ทำงานได้จริงนะครับผม Low high low high นะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับจากปกติราคาตลาดอยู่ที่แสนกว่าเลยนะครับผม